สวัสดีครับ ผมเสี่ยนิวแลมโบนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มันเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่ผมมีประเด็นใน Facebook นะครับ ก่อนอื่นผมขอบอกก่อนเลยว่าที่ผมนะครับหายไป เกือบ1อาทิตย์กว่านะครับ ผมประสบอุบัติเหตุครับ ก็คือ รถมอเตอร์ไซค์คว่ำล้มนะครับ ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วครับผมและพร้อมจะกลับมาไลฟ์สดเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ก็ นะครับพูดได้คำเดียวว่าเจ็บมากนะครับ เจ็บแผลมากนะครับ ระบมไปทั้งตัวกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะยันขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ยันเท้าครับผม ก็นะครับ โอเคครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือมีประเด็นหนึ่งครับ มีคนทัก Facebook มาหาผมนะครับ ก็ทักมาด้วยทำนองที่เนี่ยฮะ ด่าครับผม ก็ด่ามาว่าไอสัตว์ตอบแชทหน่อย นะฮะ กล้วยนะครับ อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ มาด่าผมว่าไอ้พิการนะครับผม ROV 11 กับกูเปล่า คือแหมนี่คือ คำพูดคนที่อยากจะเล่น ROV ด้วยอะไรแบบนี้แหละครับเนี่ย ก็ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับนะฮะผมก็เลยแบบว่าไม่ถือสาอะไรมากมายหลังๆครับมันก็พิมพ์มารัวๆครับ อ่านไม่ตอบนู่นนี่นั่น โอ้โหโคตรแบบ skill คำหยาบคายนะครับ เยอะพอสมควร ผมก็นะฮะก็เลยบอกเขาไปว่าทำไมเนี่ยพูดแรงจังเนี่ย นู่นนี่นั่น ผมแค่รถล้มแผลถลอกทำไมต้องมาด่าผมว่าพิกงพิการนะฮะ มันก็ว่าไปมันก็ด่าแล้วเป็นกล้วยอะไรอะไอสัตว์ไอพิกะโอ้โหก็ด่ากันมานะฮะก็บอกเนี่ยเอาวีหนึ่งเนื้อกูหน่อยอ่ะ ผมก็เลยแบบจัดให้ครับ ก็โอเคนะ1-1กับกูใช่ไหมตอนแรกผมบอกว่าไม่อะผมไม่อยากจะเล่นอะไรอย่างนี้ แต่มันคือมันมีประเด็นหนึ่งไงบอกกับผมว่าถ้าผมชนะมัน มันจะให้ผม 5,000 บาท จริงๆผมไม่เห็นแก่เงินนะครับ แต่มันท้าผมมาขนาดนี้ไงลูกผู้ชายมันยอมไม่ได้ไงต่อให้ผมจะมือเจ็บก็ตามไงผมยอมไม่ได้นะครับมาท้าผมแล้วบอกผมว่าถ้าชนะจะให้ผม 5,000 จริงๆผมไม่เห็นอะไรมากมายหรอกไม่เห็นแก่เงินอะไรอย่างนี้หรอกนะครับ แต่ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายมันอยู่ในตัวไง ผมได้รับคำท้าครับ ผมก็เลยรับคำท้ามันนะครับ โอเคจัดไป นะครับผมจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆดูเลยครับผม โอเคครับ และตอนนี้ผมก็สร้างห้องรอมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้พิมพ์บอกมันเรียบร้อยแล้วว่าเลขห้องของกูคือ 8984 ครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไอเด็กเกรียนมันจะเก่งอย่างที่มันพิมพ์ในเฟซไหมนะครับ แล้วถ้าผมชนะมันนะ ผมจะได้ตังค์ 5,000 จากมันไหม ต้องรอดูครับผม ตอนนี้ก็คือรออย่างเดียวครับเนี่ย เมื่อไหร่มันจะเข้ามาวะเนี่ย เชดเค มาละ โอเคครับ นี่คือมือเจ็บมากเลย คือแขนผมมันงอไม่ค่อยได้ด้วยไงประเด็น ไม่เป็นไรครับ ผมสู้ตายเพื่อเงิน 5,000 ครับผม ขอพิมพ์บอกมันก่อน มาดิ แรงแค่บอลโอ้โหจะมาเจอกับผมแพลตินัมโอ้โห ต้องสั่งสอนมันหน่อยละมั่ง ว่าแต่มันจะเล่นตัวไหนวะเนี่ย <laughs> ผมจะเล่นตัวที่ผมเอามือผมกดง่ายที่สุดเลยแล้วกันนะครับ คือตอนนี้วางโทรศัพท์ไว้กับ ไอ้นี่เลยนะ ตรงโต๊ะพอดีนะครับผม <laughs> ถือไม่ค่อยได้ ตัวอะไรดีวะ
I'm crazy, like a fox.
1-1เหรอ
Vengeance will be mine.
1-1ตัวที่มันขี้โกงขี้โกงหน่อยก็น่าจะเป็น ลูบูป่ะ
My power is. You shall be.
ไวโอดี
Watch where you're pointing that.
ป่ะวะ ลูบูนี่แหละวะ
Nothing can stop me.
กิ้งกิ้งตกตกป้าบป้าบป้าบ skill นี้ ไปครับ โอ้โห ลูบูเจอกับเปตา ผมบอกได้คำเดียวเลยนะ ถึงผมจะมือเจ็บหรือมือไม่เจ็บก็ตามนะครับ ยังไงผมก็ชนะ 100% ครับผม เหมือนผมมาตบกับเด็กอะครับ เหมือนมาเจอกับเด็กแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ปากดีหน่อยนี่ไม่เอาด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจัด โอ้โห พันซะขนาดนี้ นี่เท้าเจ็บเฉยๆเนี่ยเลยไม่ใช้นิ้วเท้า โอ้ พิมพ์บอกผมไก่
Minions will be deployed in 30 seconds.
ได้ ขนาดยังไม่ได้เล่นบอกกูไก่แล้ว ได
Prepare to engage.
้ ได้สิ บอกกูไก่ใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึง เจอ
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ว่าแต่กูพิมพ์บอกตัวเองทำไมเนี่ย ต้องบอกทั้งหมดนี่หว่า ได้ จัดไปครับ อุ้ยอุ้ย ไปไหน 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 มึงด่าใครไก่ มึงด่าใครไก่ โอ้โห หนีดูดิ หนีดูดูพ้นทะลัก โอ้ ไม่โดนโถโถ ไก่ว่ะ โอ้โห ได้ดิ ได้ดิ ก่อน เดี๋ยวก่อน หลบได้โถ เกมนี้ไม่เหลือครับผม เกมนี้ไม่เหลือครับ เกมนี้ไม่ เหลือ
Might is the only truth.
โอ้โห โอ้โห เจออีกแล้วกู skill ใส่แม่งทีหนึ่งดิ อยู่ไหนวะ ออกมาดิวะ อือหือ เช็ดเค รอครับรอ นี่ก็เป็นแค่ไอเด็กปอดแหกที่อยู่แต่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ โห เกมนี้ผมมั่นใจชนะแน่นอน ยิงไปอีกแล้ว ไม่โดน ไม่โดน
I bow to no one.
โห อือหือ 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 ยังไงอะ เอาดี เอาดี โห ดูดิ อะไรอะอยู่แต่ในป้อมโถ ตูดหมาเอ้ย เออดู skill หลบสบายๆอะครับ โอ้โห นี่ผมเวลาผมจับอย่างนี้เลยนะเว้ย ใช้นิ้วชี้กดแทน แล้วนิ้วโป้งดันเอา เพราะว่ามันไม่ค่อยมีแรงตรงนิ้วโป้งไง พอดีผมล้มแล้วฝ่ามือมันโดนไงครับ เฮ้ย slow ulti ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ ulti ดิ skill แห่ผู้ผิด
I am the best warrior between heaven and earth.
skill แห่ โดนแล้ว 1-0ดูดิจะปากดีต่อวะด่ากูไก่เนี่ย อ่อนให้ โอ้เย็ดเคมีอ่อนให้ด้วย โอ้โอเค โอเค ได้ดิ ได้ดิ อ่อนให้เหรอ อ่อนให้เหรอวะอีหนู เออกูจะรอดู อ๋อ
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ได้เด้ อ่อนให้ หนีว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เกือบ โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว โดนป้อมลุมตี โอ้โห แล้วจะชนะมันยังไงวะเนี่ยเกมนี้ เดี๋ยว ulti
No one can stand against me.
หวดป้อมรัวๆ หนีเป็นไก่ โอ้โห skill นี่มึง skill ถ้ามือกูไม่เจ็บนี่กูพิมพ์ด่าแล้วนะเนี่ย อ๋อ ได้ ไอ้หนู โอ้โห หนีเป็นไก่เหรอ หวดป้อม หวดป้อม เอาดิ อือ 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 โอ้โห กูตีป้อมเฉยๆ โอ้โห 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 หลบหลังป้อมว่ะ โอ้โห นี่ไง เดี๋ยวกูตบให้รูนหลุดเลย โอ้โห ไอ้เหี้ย
Is there anyone out there who can give me
ดูมันพิมพ์ ตบให้รูนหลุดก็มาว่ะ ว่า skill ปาดเลย อือ ตบให้รูนหลุดเหรอ มาดิวะ รูนหลุดเหรอ รูนหลุดยังไงอะครับ ไหนรูนหลุดวะ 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 รูนกูยังครบอยู่เลยเนี่ย โอ้โห รูนหลุดว่ะ ขำว่ะเอ้ย โอ
No one can stand against me.
้แจ้งวิ่งหนีก่อน แจ้งวิ่งหนีก่อน เดี๋ยวตบป้อมเอ็นเลยแล้วกันนะครับ ไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยละ โอ้ หลบ แกล้งหนีก่อนแกล้งหนีไป step ก่อนแกล้งหนีก่อน ฮึบ
Who dares oppose my might?
เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาเลือดไม่เด้งว่ะ โอ้ เอาว่ะเอาว่ะเอ้ย
I am the best warrior between heaven and
ใช้ตีน เล่นโอ้โห เอามุกกูมาเล่นอีกแล้วมีใช้ตีนเล่นด้วยโอ้โห โอ้โหโอ้โห จบแล้วเกมนี้จบแล้วจบแล้วเกมนี้ โคตร skill ฝากเลย
My
ว่าจะเก่ง
Is there anyone out there who can give me a challenge?
5,000 บาทกูไอ้สัส มาดิ มาดิ5,000กูอะเอา5,000กูมา5,000กูมาไอ้สัตว์ ตายเลย ชนะละเกมนี้ชนะละ ชนะละเกมนี้ โอ้โหนึกว่าคีฟจะตีแตกยังไม่ตีแตกอีกอะ ที่รู้ๆกูชนะละเกม ชนะจ้า 5,000 บาทเป็นของกูแล้ว 5,000 บาท อ้าว โง่ไอ้เหี้ยเอาเปตามาเจอกับกู โอเคครับก็เพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับว่าใครนะครับ เก่งจริงและเป็นของจริง 2017 นี่ขนาดผมมือเจ็บนะครับเนี่ยตบมันยังกระตบหมาครับทุกคนนะฮะ ผมก็ได้ทำการทักแชทไปหามันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือ ก็ผมจะไม่พูดอะไรมากมายนะครับ ผมก็จะฝากถึงเขาหน่อยนะครับ ถ้าเขาแวะมาดูคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะบอกกับเขาว่า อีสัตว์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 วาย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 